สวัสดีค่ะทุกคน หลายครั้งที่เราคิดว่าตัวเองพูดได้ดีแล้ว แต่ทำไมบางคนถึงมีเสน่ห์ในการพูดมากกว่าเรา ทำไมบางคนพูดทีไร คนฟังถึงอยากติดตามและประทับใจทุกครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับการพูด ที่จะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ ไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่เป็นคนที่พูดแล้วสร้างความประทับใจได้ ในทุกๆ ครั้ง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่เก่งที่สุดในสายงาน บางครั้งกลับไม่ได้เป็นที่จดจำเท่าคนที่มีเสน่ห์ในการพูด เพราะความรู้อย่างเดียวไม่พอ แต่วิธีการสื่อสารต่างหากที่จะทำให้คุณโดดเด่นและน่าจดจำ ในคลิปนี้ฉันจะแชร์ทักษะ 7 ข้อ ที่จะทำให้คุณพูดได้อย่างมีเสน่ห์มากขึ้น 300%เทคนิคที่ฉันจะพูดถึงนี้ ไม่ใช่ทฤษฎีที่ซับซ้อน แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง ตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณรู้ไหมว่า ข้อสุดท้ายที่ฉันจะพูดถึง เป็นเคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้คนมีเสน่ห์แตกต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า 1. พูดชื่อคู่สนทนาบ่อยๆ เมื่อเรียกชื่อคนอื่นในการสนทนา จะทำให้เขารู้สึกเป็นคนพิเศษ และได้รับความสนใจ การเรียกชื่อคู่สนทนา เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ซ่อนพลังไว้มหาศาล เพราะชื่อของแต่ละคนนั้น เปรียบเสมือนเสียงดนตรีที่ไพเราะที่สุดสำหรับเจ้าของชื่อ เมื่อเราเรียกชื่อใครสักคน มันไม่ใช่แค่การเรียกเพื่อให้เขาหันมา แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า เรากำลังให้ความสำคัญกับตัวตนของเขา ลองนึกถึงความรู้สึกของตัวเราเองเวลามีคนจำชื่อเราได้ หรือเรียกชื่อเราถูกต้อง มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจ และมีความสุขใช่ไหม นั่นเป็นเพราะชื่อของเราเป็นส่วนสำคัญของตัวตน การที่คนอื่นจดจำและเรียกชื่อเรา แสดงว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวเรามากพอที่จะจดจำ การเรียกชื่อในระหว่างสนทนา ควรทำอย่างแนบเนียนและเป็นธรรมชาติ เช่นคุณแป้งเรื่องที่คุณเล่ามานี่น่าสนใจมากเลยค่ะ หรือจริงด้วยค่ะคุณนัทผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน การแทรกชื่อเข้าไปในประโยคสนทนาแบบนี้ จะทำให้บทสนทนารู้สึกเป็นส่วนตัวและอบอุ่นมากขึ้น นอกจากนี้การเรียกชื่อยังช่วยลดช่องว่าง ระหว่างคนแปลกหน้าให้กลายเป็นคนคุ้นเคยได้เร็วขึ้น เพราะการเรียกชื่อเป็นการแสดงความเป็นกันเองทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผ่อนคลาย และกล้าที่จะเปิดใจคุยด้วยมากขึ้น แต่ต้องระวังไม่เรียกบ่อยเกินไป จนดูเสแสร้งหรือไม่เป็นธรรมชาติ ในการประชุมหรือพูดคุยกับคนหมู่มาก การจำชื่อและเรียกชื่อแต่ละคนได้ถูกต้อง จะยิ่งทำให้คุณดูเป็นคนใส่ใจรายละเอียด และมีความจริงใจ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าหาและพูดคุยด้วย การฝึกจำชื่อและใช้ชื่อในการสนทนา จึงเป็นทักษะที่ควรฝึกฝน เพราะมันจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ในการสื่อสารของคุณได้อย่างน่าประหลาดใจ จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณเรียกชื่อใครสักคน คุณกำลังบอกเขาว่า คุณมีความสำคัญมากพอที่ผมดิฉันจะจดจำชื่อคุณได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดี และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 2. ฟังอย่างตั้งใจและถามคำถามที่แสดงความสนใจ การแสดงความสนใจในสิ่งที่เขาพูดจะทำให้คู่สนทนารู้สึกมีคุณค่า การฟังอย่างตั้งใจ นั้นเป็นศิลปะที่ลึกซึ้งกว่าที่หลายคนคิด มันไม่ใช่แค่การนั่งเงียบและพยักหน้า แต่เป็นการเปิดหัวใจให้กว้าง เพื่อรับรู้ทุกอารมณ์ความรู้สึกที่แฝงอยู่ในคำพูดของคู่สนทนา เวลาที่เราฟังอย่างลึกซึ้ง เราจะสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงจังหวะการพูดและภาษากาย ที่สื่อออกมา บางครั้งสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา อาจสำคัญยิ่งกว่าคำพูดที่ได้ยิน เหมือนดั่งการอ่านบทกวี ที่ต้องเข้าใจความหมายระหว่างบรรทัด การถามคำถามที่แสดงความสนใจ ไม่ใช่แค่การถามเพื่อให้บทสนทนาดำเนินต่อไป แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่า เรากำลังใส่ใจในเรื่องราวของเขาจริง ๆ เช่นถ้าเขาเล่าถึงความฝันในการเปิดร้านกาแฟ แทนที่จะถามแค่ว่าแล้วจะเปิดเมื่อไหร่ เราอาจถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้คุณอยากเปิดร้านกาแฟ หรือคุณมีความทรงจำพิเศษ อะไรเกี่ยวกับกาแฟบ้างไหม การฟังอย่างตั้งใจ ยังเป็นเหมือนการมอบของขวัญล้ำค่าให้กับคู่สนทนา ในโลกที่ทุกคนต่างยุ่งวุ่นวายกับหน้าจอโทรศัพท์ การที่มีคนหนึ่งทุ่มเทเวลาและความสนใจ ให้กับเรื่องราวของเราอย่างเต็มที่ เป็นสิ่งที่มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราฟังด้วยหัวใจ เราจะเห็นว่าทุกคนมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่ เหมือนหนังสือที่รอให้เราเปิดอ่าน การฟังอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้เรา เห็นความงดงามในตัวตนของแต่ละคน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แท้จริง สุดท้ายแล้วการฟังอย่างตั้งใจ ไม่เพียงแต่ทำให้คู่สนทนารู้สึกมีคุณค่า แต่ยังทำให้เราเองได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน เพราะในทุกเรื่องราวที่เราได้ฟัง มีบทเรียนและมุมมองใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิตของเราด้วย 3. ใช้อารมณ์ขันอย่างเหมาะสม การสอดแทรกมุกตลกเบาๆ จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย อารมณ์ขัน เปรียบเสมือนเครื่องปรุงรสในอาหารจานพิเศษ ถ้าใส่มากไปก็จะกลบรสชาติหลัก แต่ถ้าใส่น้อยไปก็อาจจะขาดความกลมกล่อม การใช้อารมณ์ขันในการสนทนา จึงต้องอาศัยความละเอียดอ่อน และการอ่านสถานการณ์ การแทรกมุกตลกเบาๆในการสนทนา เป็นเหมือนการละลายกำแพงน้ำแข็งระหว่างผู้คน เมื่อเราหัวเราะร่วมกัน มันสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน ทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น และเป็นธรรมชาติมากขึ้น อารมณ์ขันยังช่วยลดความตึงเครียดในสถานการณ์ที่กดดัน เหมือนการเปิดหน้าต่างให้อากาศบริสุทธิ์ไหลเวียนเข้ามาในห้องที่อึดอัด แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักกาลเทศะ อารมณ์ขันที่เหมาะสมควรเป็นแบบสร้างสรรค์ ไม่ล้อเลียนหรือดูถูกผู้อื่น ไม่แตะต้องเรื่องละเอียดอ่อน เกี่ยวกับเชื้อชาติศาสนาหรือความเชื่อส่วนบุคคล มุกตลกที่ดีควรเป็นมุกที่ทุกคนสามารถหัวเราะไปด้วยกันได้ ไม่ใช่หัวเราะเยาะใครคนใดคนหนึ่ง การใช้อารมณ์ขันยังเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยการสังเกตและความเข้าใจในตัวคู่สนทนา บางคนอาจชอบมุกเบาๆ แต่บางคนอาจชอบมุกที่ต้องคิดตาม การปรับระดับและรูปแบบของอารมณ์ขันให้เหมาะกับแต่ละคนจึงเป็นทักษะที่สำคัญ เหมือนนักดนตรีที่ต้องปรับจังหวะเพลงให้เข้ากับผู้ฟัง อารมณ์ขันที่แท้จริงมักเกิดจากการมองโลกในแง่บวก และความสามารถในการเห็นความตลกขบขันในสถานการณ์ต่างๆ ของชีวิต การที่เราสามารถหัวเราะให้กับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แสดงถึงความเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น และไม่เครียดจนเกินไป ที่สำคัญอารมณ์ขันไม่ควรถูกใช้เป็นเกราะกำบังเพื่อหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องจริงจัง หรือใช้เป็นอาวุธในการโจมตีผู้อื่น แต่ควรเป็นสะพานที่เชื่อมผู้คนเข้าหากัน สร้างมิตรภาพและทำให้การใช้ชีวิตร่วมกันมีสีสันและความสุขมากขึ้น การหัวเราะร่วมกันสร้างความทรงจำที่ดี และความผูกพันที่ยากจะลืมเลือน 4. พูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและมีจังหวะ น้ำเสียงที่นุ่มนวลและมีจังหวะ การพูดที่เหมาะสมจะสร้างความรู้สึกสบายใจ น้ำเสียงเป็นดั่งดนตรีที่มีพลังในการสัมผัสจิตใจของผู้ฟัง เปรียบเสมือนคลื่นเสียงแห่งความอบอุ่นที่โอบล้อมและสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการสนทนา การพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลไม่ได้หมายถึงการพูดเบาหรืออ่อนแอ แต่เป็นการควบคุมโทนเสียงให้มีความนุ่มนวล มีพลังและแฝงไปด้วยความจริงใจ จังหวะการพูดก็เปรียบเหมือนการเต้นรำที่ต้องมีจังหวะจะโคน การหยุดการเน้นและการผ่อนจังหวะในช่วงที่เหมาะสมทำให้คำพูดของเรามีชีวิตชีวาน่าฟังและชวนติดตาม เหมือนดั่งบทเพลงที่มีทั้งช่วงเร็วช้าเบาและดัง ผสมผสานกันอย่างลงตัว บางครั้งการหยุดพักเสียงสั้นๆ ก็สามารถสร้างพลังให้กับคำพูดได้มากกว่าการพูดต่อเนื่องยาวๆ น้ำเสียงที่อบอุ่นยังสะท้อนถึงความจริงใจและความเข้าอกเข้าใจ มันเป็นเหมือนผ้าห่มที่ห่อหุ้มคำพูดของเราด้วยความอ่อนโยนและความปรารถนาดี แม้ในยามที่ต้องพูดเรื่องหนักหรือให้คำวิจารณ์ น้ำเสียงที่อบอุ่นจะช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกปลอดภัยและพร้อมที่จะรับฟัง การฝึกควบคุมน้ำเสียงเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและความละเอียดอ่อน เราต้องรู้จักปรับน้ำเสียงให้เข้ากับสถานการณ์และอารมณ์ของคู่สนทนา เช่นเมื่อพูดกับคนที่กำลังเศร้า น้ำเสียงของเราควรสะท้อนความเห็นอกเห็นใจ หรือเมื่อพูดเรื่องที่น่าตื่นเต้น น้ำเสียงก็ควรมีความกระตือรือร้นและมีชีวิตชีวา น้ำเสียงที่ดียังช่วยลดความขัดแย้งและสร้างความเข้าใจ แม้ในยามที่เราไม่เห็นด้วยกับใครบางคน การใช้น้ำเสียงที่สุขุมและมีเมตตา จะช่วยให้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ ไม่นำไปสู่การปะทะหรือความขัดแย้งที่รุนแรง สุดท้ายแล้วการพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น และมีจังหวะที่เหมาะสม ไม่เพียงแต่ทำให้คำพูดของเราน่าฟังขึ้น แต่ยังเป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติคู่สนทนาทำให้พวกเขารู้สึกว่ากำลังคุยกับคนที่ใส่ใจและเข้าใจพวกเขาจริงๆ น้ำเสียงที่อบอุ่นจึงเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมหัวใจของผู้คนเข้าด้วยกัน สร้างความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในระยะยาว 5. แสดงความจริงใจผ่านคำพูด การพูดจากใจและแสดงความรู้สึกที่แท้จริงจะสร้างความน่าเชื่อถือ ความจริงใจในการพูด เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่อบอุ่นและบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะส่องไปที่ใด ก็ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติและน่าไว้วางใจ เมื่อเราพูดด้วยความจริงใจ คำพูดของเราจะมีพลังที่สัมผัสได้ถึงหัวใจของผู้ฟัง ไม่ใช่แค่ผ่านหูแล้วผ่านไป แต่จะฝังลึกและสร้างความประทับใจที่ยาวนาน การแสดงความจริงใจ ไม่ได้หมายถึงการพูดทุกอย่างที่คิด แต่หมายถึงการเลือกพูดในสิ่งที่เราเชื่อและรู้สึกจริงๆ เหมือนการเลือกของขวัญที่ตั้งใจมอบให้ใครสักคน เราต้องคิดถึงความรู้สึกของผู้รับ และเลือกสิ่งที่เหมาะสม แต่ขณะเดียวกันก็ต้องสะท้อนความตั้งใจและความปรารถนาดีของเราอย่างแท้จริง ความจริงใจในคำพูด ยังสะท้อนผ่านการยอมรับข้อผิดพลาด หรือข้อจำกัดของตัวเอง การกล้าพูดว่าผมดิฉันไม่ทราบ หรือขอโทษผมดิฉันทำผิดพลาด เป็นการแสดงความจริงใจที่ทรงพลังมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้พยายามสวมหน้ากาก หรือแสร้งทำเป็นสมบูรณ์แบบ คำพูดที่จริงใจ มักมาพร้อมกับการแสดงความรู้สึกที่เหมาะสม เช่นเมื่อเราชื่นชมใครสักคน เราไม่เพียงแต่บอกว่าเยี่ยมมาก แต่เราอธิบายว่าทำไมเราจึงประทับใจ อะไรที่ทำให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำ การแสดงความรู้สึกแบบนี้ทำให้คำชมของเรามีน้ำหนักและความหมายมากขึ้น ความจริงใจยังรวมถึงการรักษาสัญญาและคำพูด ถ้าเราบอกว่าจะทำอะไร เราต้องทำให้ได้ตามที่พูด หรือถ้าทำไม่ได้ก็ต้องอธิบายด้วยเหตุผลที่แท้จริง ไม่หลบเลี่ยงหรือแก้ตัว การรักษาคำพูดเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือที่ยั่งยืนที่สุด สุดท้ายแล้วการพูดด้วยความจริงใจ เป็นเหมือนการสร้างสะพานแห่งความไว้วางใจ แม้บางครั้งความจริงอาจทำให้เจ็บปวดหรือไม่สบายใจ แต่การพูดด้วยความจริงใจและเมตตา จะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจและยอมรับได้มากขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดนั้น มาจากความปรารถนาดีและความจริงใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่การแสร้งทำหรือการพูดเพื่อเอาใจ 6. ใช้ภาษากายที่เปิดรับ การยิ้มสบตา และท่าทางที่เป็นมิตรจะช่วยเสริมคำพูดให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ภาษากายเป็นการสื่อสารที่ทรงพลัง ยิ่งกว่าคำพูด เพราะมันเป็นภาษาสากล ที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้โดยสัญชาตญาณ เมื่อเราพบใครสักคนที่ยิ้มอย่างจริงใจ สบตาด้วยความอบอุ่น และมีท่าทางที่เปิดรับ ร่างกายของเราจะส่งสัญญาณความรู้สึกปลอดภัย และความไว้วางใจโดยอัตโนมัติ การสบตาเป็นเหมือนการเปิดประตูหัวใจ แต่ต้องพอเหมาะพอดี การสบตาที่นานเกินไป อาจทำให้อีกฝ่ายอึดอัด แต่การไม่สบตาเลย ก็อาจสื่อถึงความไม่จริงใจหรือการปิดกั้น การสบตาที่เหมาะสมควรเป็นธรรมชาติ สลับกับการมองออกไปบ้างเป็นครั้งคราว เหมือนการเต้นรำที่มีจังหวะเข้าออกอย่างนุ่มนวล รอยยิ้มที่จริงใจเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ที่อบอุ่น มันไม่ได้อยู่แค่ที่ริมฝีปาก แต่ฉายออกมาจากดวงตาและทั่วทั้งใบหน้า รอยยิ้มแบบนี้สามารถละลายความกังวลความเครียด และสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายได้ในพริบตา แม้ในการประชุมที่เคร่งเครียด รอยยิ้มที่เหมาะสมก็สามารถช่วยลดความตึงเครียด และเปิดทางให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น ท่าทางที่เปิดรับยังรวมถึง การวางตัวในลักษณะที่เป็นมิตร เช่นการไม่กอดาอกการหันหน้าเข้าหาคู่สนทนา การพยักหน้าเบาๆ เพื่อแสดงการรับฟัง หรือการโน้มตัวเล็กน้อยเพื่อแสดงความสนใจ ท่าทางเหล่านี้เป็นเหมือนภาษาเงียบที่บอกว่า ฉันพร้อมรับฟังและใส่ใจในสิ่งที่คุณกำลังจะบอก ที่สำคัญภาษากายต้องสอดคล้อง กับคำพูดและสถานการณ์ เช่นเวลาแสดงความเห็นใจ นอกจากคำพูดแล้ว น้ำเสียงและท่าทางก็ต้องสื่อถึง ความเข้าใจและความห่วงใยด้วย การสื่อสารที่ขัดแย้งกันระหว่างคำพูดและภาษากาย จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกสับสนและไม่ไว้วางใจ การใช้ภาษากายที่เปิดรับเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ เริ่มจากการตระหนักรู้ในท่าทางของตัวเอง สังเกตว่าเรากำลังส่งสัญญาณอะไรออกไป และค่อยๆ ปรับให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมือนการฝึกเล่นดนตรี ในตอนแรกอาจรู้สึกเก้ๆกังๆ แต่เมื่อฝึกบ่อยๆ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราโดยธรรมชาติ 7. รู้จักชมอย่างจริงใจและเฉพาะเจาะจง การชมในจุดที่เด่นหรือความสำเร็จของคู่สนทนาอย่างจริงใจจะสร้างความประทับใจ คำชมที่จริงใจ เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ที่หล่อเลี้ยงจิตใจ มันไม่ใช่แค่คำพูดดีๆ ที่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่เป็นการยืนยันคุณค่าและความสามารถของอีกฝ่าย ที่จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำ การชมที่เฉพาะเจาะจง แสดงให้เห็นว่าเราสังเกตและใส่ใจ ในรายละเอียดของสิ่งที่เขาทำจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดชมแบบผิวเผินหรือชมตามมารยาทคำชมที่ทรงพลัง ต้องมาจากการสังเกตและเข้าใจอย่างแท้จริง เช่นแทนที่จะพูดว่างานนำเสนอดีมาก เราอาจพูดว่าวิธีที่คุณใช้ตัวอย่างจริง มาประกอบการอธิบายทำให้เข้าใจง่ายมาก โดยเฉพาะตอนที่คุณเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน มันทำให้ทุกคนเห็นภาพ และเข้าถึงแนวคิดของคุณได้ชัดเจน การชมที่ดีควรเน้นที่ความพยายามและกระบวนการ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย เช่นแทนที่จะชมว่าคุณเก่งมาก สอบได้คะแนนสูง อาจพูดว่าการที่คุณทุ่มเทเวลาทบทวนทุกวัน และพยายามหาวิธีการเรียนที่เหมาะกับตัวเอง มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคุณจริงๆ ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ากับความพยายามของคุณมาก คำชมที่จริงใจยังต้องมา ในจังหวะที่เหมาะสม ไม่ใช่ชมเพื่อหวังผลตอบแทน หรือชมในเวลาที่ไม่เหมาะสม การชมต่อหน้าคนอื่นอาจทำให้บางคนอึดอัด ในขณะที่บางคนอาจชื่นชอบ เราต้องรู้จักอ่านสถานการณ์ และบุคลิกของแต่ละคน ที่สำคัญการชมต้องไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น เช่นคุณทำได้ดีกว่าเพื่อนในทีมเลย เพราะการเปรียบเทียบอาจสร้างความอึดอัดหรือความรู้สึกแข่งขันที่ไม่จำเป็น แต่ควรเน้นที่พัฒนาการ และความก้าวหน้าของตัวเขาเอง สุดท้ายการชมที่จริงใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป แม้แต่การสังเกตเห็นความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน และแสดงความชื่นชมออกมาด้วยความจริงใจ ก็สามารถสร้างความประทับใจและกำลังใจ ให้กับผู้อื่นได้อย่างน่าประหลาดใจ คำชมที่จริงใจจึงเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความสัมพันธ์ที่งอกงามและยั่งยืน สุดท้ายนี้ หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ